ขอบคุณและอนุโมทนากับท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย ซึ่งเวลานี้กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่โจรมารทั้งหลายกำลังจะเข้าเหยียบย่ำทำลายพุทธศาสนา ของเรา ยิ่งลุกลามเข้ามาโดยลำดับเพราะงั้นขอให้ทุกท่านยึดหลักธรรมหลักวินัยไว้ แล้วนำธรรมวินัยนี้ออกก้าวเดินด้วยกันคอยฟังหัวหน้าก็แล้วกัน คอยฟังหัวหน้าก็แล้วกันขอให้มีความเข้มแข็ง ถ้าไม่เข้มแข็งศาสนาจะจมชาติไทยจะจมทั้งสองอย่างนี้ไปด้วยกันเลย มีเราเท่านั้นนะที่จะ มีความเข้มแข็งต่อ ต่อศาสนาและต่อชาติของเราจึงเพราะฉะนั้นจึงพากันเข้มแข็งทุกอย่างขอให้ฟังหัวหน้าก็แล้วกันอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าอย่าแหวกแนวนะให้ฟังหัวหน้านี่เป็นของสำคัญดังยกตัวอย่างที่ว่านกกระจาบ นกกระจาบห้าร้อยตัวเป็นบริวารของพระเทวทัต เวลาลงไปกินข้าวในนาเขา แล้ว ถูกเขาเอาตาข่ายครอบทีเดียว หัวหน้าสั่งอะไรไม่ฟังเสียงต่างตัวต่างดิ้นต่างตัวต่างดีดสุดท้ายนกกระจอกโอ้นกกระจาบ ห้าร้อยตัวตายหมดเลยนี่เพราะโทษแห่งไม่ฟังเสียงหัวหน้า นี่เป็นประโยคหนึ่งไปอีกประโยคหนึ่งพระโพธิสัตว์เราก็เป็น หัวหน้านกกระจาบห้าร้อยตัวเหมือนกัน ทีนี้ก็ไปกินข้าวในนาเขาถูกเขาตาข่ายครอบเลย พอถูกเขาตาข่ายครอบแล้วรีบเตือนหัว ลูกน้องทันทีเลยว่าให้ ให้ต่างตัวต่างตายทุกคนละแบบละฉบับ จะตายแบบไหนก็แล้วแต่เถอะบอกให้ตายในเวลาที่ เขาเอาตาข่ายครอบไว้นี้นะแล้วก็ ให้ตายทุกแบบจะตายแบบตายคว่ำตายหงายตายอะไรก็แล้วแต่ ให้ฟังเสียงหัวหน้าถ้าได้โอกาสแล้วหัวหน้าจะ ให้สัญญาณแล้วก็ค่อยปฏิบัติพร้อมกันทีเดียวเลยมัน นี่เวลานี้ เขา เจ้าของตาข่ายเขากำลังจะมา พอไปถูกตาข่ายเขาหมดแล้ว ทีนี้พอ นายพรานเขามาเขามาเห็นนกนี่ ทั้งหลายที่ห้าร้อยตัวต่างตัวต่างตอนตายคว่ำตายหงายตายไม่มีแบบไม่มีฉบับใครอยู่ท่าตัวไหนอยู่ท่าไหนตายแบบนั้น ทีนี้นายพรานเขาก็งงงานอันตู้เหมือนกันเอ๊ะทำไม ตาข่ายของเราก็ไม่เห็นรุนแรงอะไรพอที่จะทำสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ให้ตาย แบบ ตายคว่ำตายหงายแต่ตายไม่ไม่มีแบบนี้มีฉบับอย่างนี้เป็นอย่างนี้ว่างั้นเขาก็เลยมาเปิดตาข่ายออกแล้วพอเห็นสัตว์ทั้งหลายมันตายแบบต่างๆกันนี่นี่คือพระโพธิสัตว์สั่งนะนี่นะให้ปฏิบัติตามนี้ว่าให้ตายแบบ ต่างตัวต่างตายตายแบบไหนตายแบบนั้นแล้วค่อยฟังหัวหน้า พอนายพรานเขามาเปิดตาข่ายออกมาเขาสงสัย เต็มที่แล้วก็เข้าใจว่านกเหล่านี้ตายหมดแล้วเขาก็เปิดตาข่ายออกมาพอเห็นว่าจะปลอดภัยหมดแล้ว หัวหน้าพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นนายหน้านั้นก็ให้สัญญาณว่าไปได้แล้วเท่านั้นล่ะเพิบเดียวเลยที่ตายความตายหงายไปพร้อมกันหมดนี่ก็เรียกว่ารอดไปหมดทั้งห้าร้อยตัวไม่งั้นตายด้วยกันหมดเลยนะเพราะถูกตาข่ายก็ครอบไว้แล้ว นี่เพราะความพร้อมเพรียงสามัคคีฟังหัวหน้า นี่แหละพระโพธิสัตว์เป็นหัวหน้า นำลูกน้องห้าร้อยตัวพ้นภัยไปได้โดยสิ้นเชิง ตรงกันข้ามกับบริษัทบริวารของ ท้าวเทวทัตไม่ฟังเสียงหัวหน้า ต่างตัวต่างดีต่างดิ้นสุดท้ายตายหมดทั้งห้าร้อยตัวนี่เราทั้งหลายจำมาไว้นะ ความพร้อมเพรียงสามัคคีความฟังเสียงหัวหน้าเป็นของสำคัญ ให้จำเอาไว้นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีความเข้มแข็งอย่าอ่อนแอนะ พุทธศาสนาของเรานี้ให้ความร่มเย็นแก่โลกมานานแสนนานเรารักษาความร่มเย็นของพุทธศาสนานี้ไว้เพื่อไว้เพื่อให้โลกได้มีความร่มเย็นเราจึงต้องรักษาอย่างเข้มงวดกวดขัน ถ้าอ่อนแอแล้วไม่ได้นะถ้าศาสนาจมชาตินี้จะจมไปด้วยกันลุกลามไปถึงกันได้โดยไม่ต้องสงสัย เพราะเรื่องศาสนาเป็นอำนาจใหญ่โตมากมากทีเดียวสำหรับชาวพุทธเรา ชาวพุทธเราถือพุทธศาสนาเป็นสำคัญนี่พวกเปรตพวกผีพวกโจรพวกมารพวกมหาภัยนี้จะมาเอาศาสนานี้เป็นเครื่องมือ โดยสั่ง แบบอำนาจป่าเถื่อนมาตั้งแต่หัวหน้าใหญ่ตั้งแต่ขั้นอะไรชั้นสมเด็จลงมาโดยลำดับให้สั่งการไปตามที่ต่างๆตาม ความต้องการของอำนาจป่าเถื่อนเขานั่นแหละให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วพวกนี้ก็ทำตามเขาตามเขาถูกอเบ็ด ร้อยปากเกาะปากเกาะปากติดไปหมดแล้วก็สั่งการมาโดยลำดับตั้งแต่เจ้าคณะภาคเจ้าคณะในลงมาถึงเจ้าคณะตำบล ถึงชาวบ้านเราหมดเลย ให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นตามแผนการที่จะทำ พุทธศาสนาให้พินาศชิบหายโดยสิ้นเชิงนั่นแหละ ทีนี้เวลา หัวหน้าใหญ่ของมหาโจรมหาภัยไงสั่งอย่างนั้นพวกนี้ถูกเบียดก่อปากยอมเป็นเครื่องมือของเขาก็สั่งการออกมาในที่ต่างๆตั้งแต่เจ้าคณะภาคมหาเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ให้ ให้สั่งลูกน้องอย่างนั้นอย่างนั้นจากนั้นก็ให้ส่งไปหาประชาชน บอกเอา เอาแผนของพระนี่ละเอาผ้านี่ไปสอนประหนึ่งว่า พวกข้านี้เป็นพระที่ทันสมัยออกมาสอนเวลานี้ พระเก่าทั้งหลายพระแก่ทั้งหลายเช่นพระในป่าเป็นต้นเป็นพวกวิกลจริตพวกข้านี้เป็นผู้เฉียบแหลมเฉียวเชี่ยวชาญทุกอย่างที่จะนำท่านทั้งหลายให้ พาศาสนาได้เจริญนี่จะสอนแบบนี้แบบนี้ให้พระไปสอนประชาชน ทีนี้ประชาชนเขาเป็นชาวพุทธถ้าจะขัดจะข้องจะถกจะเถียงอะไรก็กลัวบาปกลัวบาปนั่นแหละที่นี่มันกืนเอากืนเอา ตั้งแต่พระผู้ใหญ่ลงมาจนกระทั่งถึงชาวบ้านทั่วประเทศไทยเป็นเครื่องมือของมหาโจรมหาภัยมีทั้งหมดโดยอำนาจป่าเถื่อนดังที่สั่งมาที่ว่าเนี่ยสั่งไปถึงประชาชน ในเวลามานี่เป็นรูปของพระนะแต่กิริยาที่แสดงออกเป็นรูปของมหาโจรมหาภัยต่อชาติต่อศาสนาโดยตรง นี่พวกนี้ก็ยอมรับเขาทีนี้เมื่อต่างคนต่างเป็นเครื่องมือของพวกนี้แล้ว พวกอันนี้ศาสนานี่เป็นมีกำลังมากยกทัพใส่ทีเดียวเลยเพราะเป็นเครื่องมือแล้วแล้วของเขาแล้วยกทัพตีเข้าไปถึงชาติชาติจมไปได้เลยไม่ต้องสงสัย เพราะชาติก็เป็นชาติไทยชาติไทยถือพุทธเมื่อเมื่อพุทธเห็นอย่างนี้อย่างนี้แล้ว รัฐบาลหรือชาติไทยเราก็อยู่ไม่ทนไม่ได้เพราะอำนาจของพุทธศาสนารุนแรงมากนะเพราะงั้นให้เรารักษานี้ให้ดี นี่อำนาจป่าเถื่อนกำลังจะลุกล้ำเข้ามาหาวงเฉพาะอย่างยิ่งวงกรรมฐานเรานี่แหละเป็นวงที่ต่อต้านอยู่เวลานี้นะนอกนั้นหมอบราบไปหมดเป็นเต่า อยู่ในกระดองอยู่ในกระดองเขาก็เหยียบกระดองไปหมดแล้วเวลานี้ยังเหลือแต่วงกรรมฐานของเราซึ่งทรงธรรมทรงวินัยปฏิบัติตนกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยความดีความดีตลอดมานี่แหละที่จะนำศาสนาของเราให้แน่นหนาถาวรต่อไปได้นอกจากนี้มองไม่เห็นแล้วเวลานี้ไม่มีน้ำยา พระเรามีทั่วประเทศไทยเวลานี้มีห่วงตั้งแต่พระ ห่วงตั้งแต่ดินเหนียวติดหัว คือยศถาบรรดาศักดิ์น่ะดินเหนียวติดหัว เขาว่าอย่างไรก็ถ้าว่าจะคัดค้านเขาก็กลัวดินเหนียวหลุดหัวไป ดินเหนียวติดหัวหลุดหัวไปหลุดหัวไปก็ต้องหมอบตามเขาเพื่อดินเหนียวติดหัวอันดินเหนียวที่ติดหัวนั่นมันมีคุณค่าเท่าไหร่ พี่นาสิแล้วชาติกับศาสนานั้นมีคุณค่าขนาดไหน เรามาเทียบกันดูสิ มาศาสนานี่ปกครองโลกมานานแสนนานชาติไทยเราปกครองกันด้วยศาสนาก็มีความสงบร่มเย็นมานานแล้วที่นี่มหาภัยกำลังเข้าตีศาสนาที่ก่อนเพื่อจะเอาศาสนาที่เป็นเครื่องมือแล้วเข้าไปตีชาติให้แหลกเหลวไปหมดให้ท่านอะไรจำเอาไว้ทุกคนนะ อันนี้ละศาสนานี่คือธรรมวินัยที่เราปฏิบัติอยู่นี่เท่านั้นที่จะออกต้านทานกันได้นอกนั้นไม่มี อะไรมาก็มายกเมฆมาก็ตามเถอะ จะมาทำลายศาสนาหลักธรรมวินัยของผู้ปฏิบัติดีมีอยู่ นำหลักธรรมหลักวินัยซึ่งเป็นของจริงนี้ออกหมัดเดียวอยู่หมัดเลยเดียวพูดกันจริงอย่างนี้แหละอย่างที่มันมาเหล่านี้มีแต่ปลอมๆเท่านั้นมันไม่มีของจริงอะไรเลยนะมีแต่ของปลอมที่เขามาโจมตีมาแบบไหนก็ฟังนะที่ ตั้งแต่ตั้งมหาคณิตสมนิสอนมาจะเป็นสมเด็จสังฆราชแทนสมเด็จสังฆราชเราเป็นของดีเมื่อไหร่มีแต่มหาภัยต่อต่อศาสนาต่อชาติเท่านั้นแล้วก็เริ่มเข้ามานี่จะจะมา ล้วงเอาศาสนาสมบัตินี้ออกไปถลุงทั่วโลกดินแดนไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นี่ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นมหาภัยต่อชาติต่อศาสนาเราโดยถือศาสนาเป็นสำคัญเป็นสนามรบอันแรกก่อนเมื่อเขาชนะนี้แล้วเขาจะยกทัพนี้ตีชาติไม่มีความหมายอะไรเลยเพราะชาติไทยเราถือพุทธเมื่อถือพุทธเขาว่าไงก็หมอบตามเขานั่นแหละเมื่อหมอบตามเขาก็เป็นเครื่องมือของเขาเป็นเครื่องมือของเขาแล้วก็ก็ตีชาติตัวเองให้แหลกเหลวไปหมดเรียกว่าเขาเอาเอาเงินจ้างตัดคอตัวเองให้ขาดสะบั้นไปหมดทั้งชาติชาติไทยเราไม่มีคอได้เงินมาเพียงห้าบาทเท่านั้นมาจ้างตัดคอคนก็ได้อุบายวิธีการของเขาไม่มากนักนะที่เขาเอามาสอนนี่เท่ากับเงินห้าบาทห้าบาทเราล่มจมไปจับกับอุบายของเขานี่แล้วก็มาทำลายชาติศาสนาตัวเองให้ยิบหายไปหมดให้ท่านหลายจำให้ดีนะอย่าหลงกลสอนประชาชนญาติโยมสอนตามอรรถตามธรรมพวกนี้สอนแบบจอมปลอมสอนแบบอำนาจป่าเถื่อนที่จะทำลายทั้งศาสนาทั้งชาติโดยถ่ายเดียวเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีเวลานี้ก็อยู่ใน กลางศาสนาของเราตั้งสำนักงานพุทธศาสนาขึ้นมาก็คือตั้งฟืนตั้งไฟจะเผามาศาสนาตั้งแต่พวกสองกษัตริย์นี้เข้าไปอยู่ใน สำนักงานพุทธศาสนาคือ อะไรวิษณุเครืองามหนึ่ง อุดมในอุดมนี่หนึ่งที่เข้าไปนั้นตั้งแต่ตั้งพวกนี้เข้ามาอยู่ในนี้หาความสงบไม่ได้เลย วงพุทธศาสนาของเราแตกสารสั้นเต็มไปหมดเรื่องราวระงับกันลงได้เพราะกรรมฐานเรา ตั้งแต่มหาคณิสงฆ์คณิสอนมาตั้งสมเด็จสังฆราชนี่เข้าอีกแล้วก็กำลังจะล้วงเอาสมบัติทั้งศาสนาสมบัติออกไปถลุงทั่วโลกดินแดนไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นี้หนึ่งล้วนแล้วตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆก็กรรมฐานเหล่านี้ละออกสนามต้านทานรักษาสมบัตินี้ไว้เพราะพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่โลกชาวพุทธเราเทิดทูนสุดหัวใจแล้วเหล่านี้เป็นเรื่องจำปลอมที่มาทำลายพุทธศาสนาของเราให้พากันจำให้ดีทุกองค์ทุกองค์นะให้มีความแน่นหนามั่นคง อย่าเอ็นเอียงอะไรง่ายมันจะมาแบบไหนก็มาเรามีหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่อง ป้องกันตัวเราเท่ากับกำแพงเจ็ดชั้นหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้หลักธรรมหลักวินัยนั่นแหละเป็นเครื่องยืนยันเอาหลักธรรมวินัยออกยันเลย เหมือนกับธนบัตรเป็นของจริง เพียงร้อยบาทเท่านั้นธนบัตรเป็นของปลอมมันจะกองเป็นเท่าภูเขาไม่มีความหมายเลยอันนี้เป็นของปลอมทั้งนั้นที่เขาจะเข้ามาเหยียบย่ำทำลายศาสนาและชาติของเรานี่มีแต่ของปลอมทั้งนั้นเราเป็นของจริงคือธรรมวินัยเป็นหลัก พุทธของพุทธศาสนาเราปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนานี่เรียกว่าเรารักษาสมบัติของพุทธศาสนาไว้ได้ด้วยความเข้มแข็งของเราจะไม่ดีทุกองค์ทุกองค์นะ อุบายวิธีการนี่ผมพูดเพียงย่อๆย่อให้ไปแจงเองนะอย่างเขาจะไปสั่งสอนญาติโยมมันจะวางแผนมาเป็นพระผู้ดีผู้ดีพระทันสมัยมานะอย่างกิริยาของมัน หรืออาการของมันเครื่องนุ่งห่มของมันจะทันสมัยทุกอย่างแต่คำพูดกิริยาของมันที่จะมาขู่มาเข็น พวกเราทั้งหลายนี่ให้อยู่ใต้เงื้อมือมันมันแฝงมากับผ้าเหลืองให้จำมาดีนะอันนี้ อย่าอย่าตื่นเต้นอย่าปฏิบัติตาม ไม่ใช่หลักธรรมหลักวินัยนี่คือธนบัตรปลอมธนบัตรปลอมมาเท่าไหร่ปลอมทั้งนั้นสมันตัดออกให้หมดให้ทรงไว้ตั้งแต่ธนบัตรจริงคือหลักธรรมหลักวินัยหลักพุทธศาสนาเท่านั้นจึงขอให้ท่านหลายจำนี่ให้ไว้ให้ดีนะเอาละเท่านี้ละแล้วผมก็ขออนุโมทนาสาธุการในการปฏิบัติของท่านทั้งหลายเวลานี้ ศาสนาจะยงจะเวลานี้จะเป็นเกาะเดียวคือศาสนาในแต่กรรมฐานเท่านั้นที่จะออกสนามเวลานี้ เราเห็นไหมทั่วประเทศไทยมีองค์ใดมาคัดค้านต้านทานสิ่งจอมปลอมทั้งหลายและเป็นมหาภัยอย่างร้ายแรงด้วยนี่มีองค์ไหนบ้างในประเทศไทยนอกจากวงกรรมฐานไปฟาดตั้งแต่สมเด็จลงมามีองค์ใดมาคัดค้านต้านทานมหาภัยเหล่านี้บ้างไม่มี มีแต่กรรมฐานเราเท่านั้นออกมาประชุมไม่รู้กี่ครั้งเพื่อชำระความสกปรกหรือมหาภัยเหล่านี้ลงไปโดยลำดับลำดับตั้งแต่มหาคณิสรลงมามาหาถึง ตั้งสมเด็จสังฆราชแทนจนเป็นสมเด็จสังฆราชปลอมเหนือจากนั้นก็มาอีก นี่ผมพูดย่อๆนะ แล้วตีกราสมเด็จสังฆราชปลอมอีกนี่เหล่านี้กำลังกำลังคัดค้านต้านทานกันว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกนี่ นี่พระสงฆ์ทั้งหลายเรากำลัง กำลังจะเสนอกันเรื่องเหล่านี้นะ แล้วก็ศาสนาสมบัตินี่เป็นของไม่ควร พุทธศาสนาพระสงฆ์เท่านั้นเป็นใหญ่ในศาสนาสมบัติของตนของตน ฆราวาสญาติโยมเอาอำนาจป่าเถื่อนมาจากไหนจะมากลุ่มอำนาจจากนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นเป็นรัฐมนตรีเราสมมติเอาเทวดามาตั้งเป็นรัฐมนตรีมันก็เทวดาปลอมรัฐมนตรีปลอมทั้งนั้นล่ะไม่ได้เป็นของจริงของจริงคือศาสนาสมบัติเป็นของพระสงฆ์ในวัดนั้นๆเท่านั้นเองให้พระกันจำมานะเอาละพอตอนนี้ละ